เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน คุณครูกษมาสาเกต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ เพื่อเสนอขอรับรางวัล อันทรงคุณค่าสพท OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม การบริหารจัดการชั้นเรียนที่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้ามีหลักการบริหารจัดการชั้นเรียน หกสอดังนี้ หนึ่ง สำรวจนักเรียนรายบุคคล โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้คำปรึกษาโดยร่วมมือกับผู้ปกครอง ส่งเสริมและแก้ปัญหาด้วยความรักความเข้าใจ สอง สร้างนิสัย สร้างนิสัยให้ผู้เรียนเกิดความรักหวงแหนห้องเรียนศิลปะ เปรียบเสมือนบ้าน สาม สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความสุข กระตือรือร้น ครูและนักเรียนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน สี่ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนได้เกิดแรงกระตุ้น ความสนใจ โดยการจัดมุมเกียรติยศ มุมต่างๆ ให้ผู้เรียนและรุ่นน้องได้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ห้า สร้างสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรม ทันสมัย พร้อมใช้งาน เช่น ใบความรู้ แบบฝึกทักษะ สื่อรูปภาพ สื่อ ไอ ซี ที หก สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างและใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน การบริหารจัดการในชั้นเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านศิลปะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ โดยใช้นวัตกรรมกัสมาสี่สอโมเดล ซึ่งมีขั้นตอนการสอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Knowledge การศึกษาหาความรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะ โดยให้ผู้เรียนได้ศึกษาจากเอกสารตำรา แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอก ตลอดจนสื่อต่างๆ ทำให้ผู้เรียนมีภูมิความรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ขั้นที่สอง Active Learning ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง รู้จักการวางแผน การแก้ปัญหา โดยครูเป็นผู้แนะนำและอำนวยความสะดวก ขั้นที่สาม Skill ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน เกิดความชำนาญ เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง ขั้นที่ สี่ Apply Art ผู้เรียนนำความรู้ ทักษะด้านศิลปะนำไปประยุกต์ใช้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น และชีวิตประจำวัน ขั้นที่ ห้า Moral ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีจิตอาสา ผ่านโครงการ Art for You ศิลปะเพื่อคุณ เพื่อนำศิลปะไปบำบัด ขั้นที่ หก Advance ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจ ส่งเสริมการแข่งขันในระดับต่างๆ ต่อยอดองค์ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ สร้างทางเลือกในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ จากการจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรม กัสมาสี่สอโมเดล ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ การคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการแข่งขันในระดับต่างๆ จนทำให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลมากมายดังนี้ รางวัลคือผลพลอยได้จากการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ครูเกิดสมรรถนะในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สถานศึกษามีคุณภาพและได้มาตรฐานการจัดการศึกษาตรงตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ผู้ปกครองชุมชนเกิดความศรัทธาเห็นคุณค่าในการส่งเสริมและพัฒนางานศิลปะของโรงเรียน องค์กรอื่นเชื่อมั่นศรัทธาจนเกิดเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงจินภาเทสาลิน ศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอค่ะ ความรู้สึกภายในของหนูคุณครูกษมาสาเกต เป็นคุณครูที่ได้ให้โอกาสหนู ได้ส่งเสริมพัฒนาการของหนูทำให้หนูรักในงานศิลปะ จากที่หนูไม่เก่งศิลปะ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ จนทำให้หนูประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ เช่น ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายการศิลป์สร้างสรรค์ระดับประเทศ ในงานศิลปะหัตถกรรม และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จากนั้นมาทำให้หนูรักและภูมิใจในตัวเอง อนาคตหนูอยากจะเป็นคุณครูสอนศิลปะ อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณครูกษมาสาเกตค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุกเกษมกุลเจริญกุลนะครับสอนในรายวิชาดนตรีกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับสำหรับคุณครูกัสมาสาเกตนะครับเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาศิลปะนะครับโดยคุณครูได้ใช้โมเดลในรูปแบบของกัสมาโมเดลสี่สอนะครับโดยกับผมนะครับก็ได้นำโมเดลของคุณครูกัสมานะครับได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีนะครับทำให้ผมนะครับได้นำความรู้จากโมเดลของคุณครูกัสมานะครับมาปรับใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชาดนตรีนะครับมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นครับ
การบริหารจัดการในชั้นเรียนจะประสบผลสำเร็จได้ ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่น ตัวผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน สื่อวัสดุอุปกรณ์ สภาพแวดล้อม ตลอดจนการวัดผลประเมินผลที่ดี และมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้จะต้องมีความสัมพันธ์กัน เพื่อให้การบริหารจัดการในชั้นเรียนเกิดประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ